ผลการตรวจยึดนะครับจับกุม ประมาณ ตีสามนะครับ เรา ในพื้นที่สกตาพยานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารซึ่งปฏิบัติการร่วมกันนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ในทุ่งหน้าทาง ชายแดนนะครับ ก็ มีการตรวจ สังเกตพบสิ่งผิดปกตินะครับ จึงได้ เรียกตรวจนะครับตรวจยึดนะครับซึ่งในรายละเอียดของการจับกุมนะครับ แล้วก็การเรา พบว่ารถทั้งสาม ของคนไว้นะครับ
ที่มีการจับกุมตามที่ท่านผู้การนะครับได้กรุณา เรียนให้ทราบเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมว่า รถทั้งสามคันเนี่ยนะครับ ถูกโจรกรรมจากในพื้นที่ของตำรวจนครบาลนะครับ สองคันแรกนะครับ คือในพื้นที่ของสนบางเขนนะครับ อีกคันหนึ่งในสนนิมิตใหม่นะครับ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางผู้เสียหายนะครับ เจ้าของรถเนี่ยได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับที่เราตรวจพบนะครับนะฮะมาในพื้นที่ชายแดน ต้องเรียนว่าห่างหายจากพื้นที่ของสระแก้วไปพอสมควร เพราะ เรียนตรงไปตรงมาครับว่าตำรวจสระแก้วเรามีความ พร้อมมีความไม่ว่าจะเป็นของทหารนะครับสภ.ตาพระยา
เนี่ยรับมาก็เฉพาะตัวตัวรถนะครับ ก็กระบวนการก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับ
เพราะรถมันไม่มีการร่องรอยในการงัดแงะอะไรเลย
จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยจากสถานที่ที่หายเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นสถานที่สาธารณะ
อืม
เอ่อซึ่งสามารถตรวจสอบได้ครับที่รับผิดชอบที่รับแจ้ง แต่ว่าข้อมูลเรามีหมดครับว่าหายตรงไหนอย่างไรนะก็ถูกยึดแล้วรุ่นรุ่นนี้รุ่น ซี บี อาร์ รุ่นคลิกอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะใหญ่ขึ้น
แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาก็จะเป็นรถที่
กลับไปจุด โอ้ย